ต้องทำยังไงถ้าอยากมีเบอร์มือถืออเมริกาที่สามารถใช้รับ SMS สามารถโทรออกและรับสายได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น Citizen ก็สามารถมีเบอร์มือถืออเมริกาเป็นของตัวเองแบบถาวรได้ และในคลิปนี้จะมาพูดถึงช่องทางการซื้อซิม รวมไปถึงวิธีการเปิดใช้งานด้วย รวมไปถึงวิธีการชำระค่ารักษาเบอร์มือถือ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาการขอเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปและเนื้อหาดีๆแบบนี้ วันนี้จะพูดถึงซิม Ultra Mobile ที่ร่วมกับเครือข่ายใหญ่ T-Mobile ซึ่งเป็นเครือข่ายสัญญาณมือถือที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยก็ว่าได้ แล้วทำไมต้องแนะนำเป็นซิม Ultra Mobile PayGo ล่ะ ก็เพราะว่าค่าธรรมเนียมรายเดือนเนี่ยถูก น่าจะถูกที่สุดแล้วนะ คิดว่าก็คือประมาณ 3 ดอลลาร์ต่อเดือน พร้อมกับรับส่งข้อความ SMS ได้ 100 ข้อความ และโทรฟรีอีก 100 นาที เมื่อเทียบกับของเครือข่ายอื่นแล้วคิดว่าบัตรนี้น่าจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆเลย เลยมาแนะนำ ซึ่งเราก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน และเพื่อนๆสามารถหาซื้อซิมได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 800 900 หรือว่าบางร้านก็จะประมาณ 1,000 กว่าบาทเลย ก็ลองเข้าไปเลือกกันดูนะเพื่อนๆ แต่ของเราเนี่ยเราซื้อมาจากในแอป Lazada ราคาจะอยู่ที่ 895 บาท ไม่รวมค่าส่ง ซึ่งเป็นราคาที่น่าจะดีที่สุดแล้ว หรือถ้าเราอยากจะซื้อเป็นแบบ eSIM เราก็สามารถซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ของเขาเลย ต่อไปเรามาดูวิธีการเปิดใช้งานซิมกันว่าจะมีวิธีการเปิดใช้งานยังไงเมื่อเราได้รับซิมมาแล้ว อย่างแรกเลยคือเพื่อนๆต้องเปิด VPN ก่อนแล้วปักหมุดไปที่อเมริกา หลังจากนั้นแล้วให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ลิงก์นี้เพื่อทำการลงทะเบียนซิมการ์ดกัน ถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอจะแปะไว้ให้ตรงด้านล่างนะคะ ตรงคำอธิบายเนาะพอกดเข้าลิงก์มาปุ๊บหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาจะให้เรากรอกหมายเลข 11 หลัก ACT Code ซึ่งจะอยู่ตรงด้านบนตรงที่ลูกศรสีดำชี้อยู่เห็นไหมคะ หลังจากที่เรากรอกหมายเลข 11 หลักเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดตรง Start ด้านล่างได้เลย และในหน้าถัดไปให้เราเลือกตรงรับหมายเลขใหม่ ตรงนี้จะไม่มีรูปภาพให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนที่ทำไม่ได้บันทึกเอาไว้เนาะ หลังจากที่เราคลิกตรงที่รับหมายเลขใหม่เรียบร้อยแล้วเราก็รอให้ระบบเขาทำงานแป๊บนึง หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ระบบก็จะนำเราไปยังหน้าแรก หมายความว่าซิมของเราได้เปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหน้าตาของหน้าแรกก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ส่วนเบอร์มือถืออเมริกาของเราก็จะอยู่ด้านบนขวาสุดนะ ให้เพื่อนๆมองหาเนาะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆทราบเบอร์มือถืออเมริกาของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนถัดไปเราก็จะมาตั้งค่าบัญชีของเรากัน โดยให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ อยู่ด้านล่างที่คำอธิบายเนาะ หลังจากนั้นก็ให้เรากรอกเบอร์มือถือของเราลงไป และให้เรากดตรงที่ SMS a password ตรงด้านล่างสีส้มเห็นไหมคะ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วปุ๊บ ระบบก็จะทำการส่งรหัส ซึ่งจะเป็นรหัสชั่วคราวสำหรับเข้าสู่การตั้งค่าของเรานะคะ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ให้เราไปกดเปลี่ยนรหัส เพื่อที่ครั้งถัดไปเวลาเราเข้าสู่ระบบก็จะไม่ต้องใช้รหัสสำรองอีกแล้ว และเพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป Ultra Mobile ลงในมือถือของเพื่อนๆ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบได้เลย ครั้งถัดไปก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากมาเข้าระบบผ่านคอมพิวเตอร์อีก พอหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำอีกหนึ่งอย่างเลยนะ ขั้นตอนที่สำคัญอยู่ ให้เพื่อนๆไปที่ตั้งค่าในมือถือของเรานะคะ แล้วให้เรากดไปที่ Cellular หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปที่หมายเลขเบอร์มือถืออเมริกาของเรา ตรงนี้กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นคำว่า Wi-Fi Calling ถ้ามันกดปิดอยู่ให้เพื่อนๆกดเข้าไปหนึ่งครั้งและกด on กดเปิด และตรงด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นนะคะ เขาจะให้เรา ใส่ ที่อยู่ address ของอเมริกานะ ให้เพื่อนๆใส่ที่อยู่อะไรก็ได้นะที่อเมริกา เป็นแค่ชื่อที่พักอย่างเดียวก็พอ ไม่จำเป็นต้องใส่ละเอียดอะไรมากมายเนาะ หลังจากขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆก็สามารถปิด VPN ได้เลย แล้วก็เวลาจะเข้าสู่แอปพลิเคชันของ Ultra Mobile เพื่อนๆก็ไม่ต้องเปิด VPN แล้วนะ คือห้ามเปิดเลย ถ้าจะเข้าใช้งานหรือเข้าเช็คระบบก็สามารถกดเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิด VPN อีก และถ้าในช่วงเวลาปกติที่เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องใช้ซิมของอเมริกาเนี่ย แนะนำให้ปิดสัญญาณไว้นะคะ แล้วพอถึงช่วงเวลาที่เราจะใช้ในการรับ SMS หรือว่าในการโทรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราก็ค่อยมากดเปิดสัญญาณมือถือภายหลังตอนที่เราจะใช้ดีกว่า โดยที่เราก็ไม่ต้องเปิดใช้งาน VPN เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินเพื่อที่จะรักษาเบอร์มือถือของเรากันนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Ultra Mobile ที่เราทำไว้ตอนแรกนะ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปตรงคำว่า Plans ด้านล่างที่เป็นรูปคนนะคะ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่า plan ของเราในการจ่ายเนี่ยจะตกอยู่ที่กี่ดอลลาร์ต่อเดือน แล้ววันหมดอายุจะถึงวันที่เท่าไหร่ เขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะแล้วถ้าเราจะกดชำระเงินล่ะ เราจะต้องทำยังไง ให้เรากดไปที่ตั้งค่าค่ะ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บ เขาก็จะให้เรา add เป็นบัตรเครดิตของเราลงไป เราก็สามารถ add บัตรเครดิตของเราลงไป แล้วเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ว่า เราจะจ่ายอัตโนมัติ หรือว่าเราจะจ่ายเอง หมายถึงว่าหักจ่ายอัตโนมัติไหม ถ้าจะหักจ่ายอัตโนมัติเพื่อนๆก็กดเปิดได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆจะจ่ายเองโดยที่ไม่มีการหักจ่ายอัตโนมัติก็กดปิดเอาไว้ แต่ของเรานี่คือไม่ หักจ่ายอัตโนมัตินะ คือเราจะจ่ายเองดีกว่า แล้วแต่สะดวกค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลองเข้าไปดูในแอปพลิเคชันเนาะ เรียนรู้ว่ามีอะไรในนี้บ้างที่น่าสนใจเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อีก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ